ยังไง <laughs> ยังไงนะ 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 เอา มาดิมา มาหาแม่ ไม่หาหมา ไม่มาอ้อนเหรอ หืม ไม่มาอ้อนเหรอ อืม ทำไมแล้วมาแอบ XO ก่อน XO อ้อนนอนอ้อนก่อนอ้อนก่อน นอนอ้อนก่อนง่วงนอนโอ้งางด้วยอะ XO XO อีกทีนึง XO XO เหรอ XO เหรอ โอ้แม่ง่วง นอนนอน XO XO นอนกันนอนกัน จุบกันอ่ะ นอนนอนนอน ง่วงอยู่ใช่ไหมง่วงง่วงอ่ะ ไป เข้าจงนะ แม่ยังนั่นเป็นฟังกล่องนะ ไป ฮึบ ฮึบไม่ไปเหรอ ทำไมไม่เข้าจงอ่ะ ไปเข้าจงไปเข้าจง เข้าจงก่อน เออเอาไปเข้าดีๆเข้าดีๆเดี๋ยวตก แม่ก็นอนในเบาะไม่ใช่ไปนอนใต้เบาะโอ้ติงตองอีกอะ ก็กันก่อน อ๋อ เอาที่พี่สบายใจนะ จ้า นะคะกินกล้วย มากินดีๆนะ อย่าขำ มาเดี๋ยวกินแก้วมังกรอิ่มแล้ว ทำอะไร ทำไมทำอะไรทำไมหันตูดให้อย่างนั้นน่ะ เป็นอะไรอะยาย มาเร็วยายเรามากินกล้วยแล้วยายอิ่มแล้วเหรอ เอ้า เป็นไรหันตูดให้เฉย อะยาย ยายเป็นไรอะ ยายอุดเหรอ หึ ไม่ยายตั้งหันตูด อืม เอามากินแล้วเร็วยายมา อืมเป็นยังไงอะยาย มากินต่อไหม เออเออ อืม เอานอนเฉย